สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ น้าแฟรงค์เหมือนเดิมนะครับน้าแฟรงค์ชวนคุย เจอกันวันอาทิตย์ไม่คิดมากนะครับตอนนี้น้าแฟรงค์อยู่ที่ ต้นไม้นะครับ เขาเขียนภาษาไทยบอกว่า ชื่อต้น ปีบทองนะครับเราเห็นแต่ปีบ ดอกปีบเฉยๆนี่เห็นดอกปีบทองนานงานจะขึ้นนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับเราก็ประเทศไทยเราเป็นเมืองร้อนก็จะมีไม้นะครับ ออกมาให้ ดอกไม้ให้มีความ สวยงามนะครับหลายๆดอกแม้อากาศร้อนต้องเอาอยู่แบบต้นไม้นะครับต้นไม้เขาจะร้อนยังไงก็ถือว่าเขาเป็นธรรมชาติก็มีน้ำมีดิน มีลมก็ทำให้เขาออกดอกนะครับก็เหมือนคนเรานะครับถ้าเรามี หัวใจดีๆนะครับมีจิตใจดีๆแล้วก็จะมีผลิดอกออกผลนะครับทุกอย่างมันสื่อออกมาจากหัวใจถ้าเรามีหัวใจเป็นดอกไม้นะครับไปไหนแล้วก็จะมีดอกไม้ให้คนรอบข้างนะแฟรงค์เคยอ่านหนังสือนะครับก็ยังบอกว่า สามรอยึดไว้ นะครับ รัก คนรอบข้างนะครับสองรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักตนเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นทำให้เรามีความรักในหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นเราเกิดมาแล้วก็บอกชีวิต คือสิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกอาจจะมีความคิดความเห็นแตกต่างกันนะครับก็พยายามค้นหาแล้วก็รู้จักตนเองว่าเราชอบสิ่งไหนสำคัญนะแฟรงค์ ชอบออกกำลังกายนะครับเขาบอกว่าถ้า ร่างกายของเราได้ขยับเขยื้อนร่างกายเราก็จะแข็งแกร่งแต่จิตใจนั้นถ้าเราจิตใจเรานิ่งนะครับ เอ่อมันก็จะทำให้เราจิตใจมีสมาธินะครับปฏิบัติธรรมสมาธินั่นแหละครับก็ก็ฝากไว้นะครับชีวิตนี้ก็ เอ่อหาคอนเทนต์หาเนื้อหาของตัวเองที่เราอยู่กับสังคมโลกนะครับเช้าตื่นมา เราเราเปิดตาก็ต้องหาสิ่งที่สวยงามนะครับเขาเรียกอิ่มตาใส่บาตรก็อิ่มบุญนะครับผิวเราก็หาอะไรกินอิ่มท้องหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับวันนี้น้าแฟรงก็เชิญทุกท่านได้มาออกกำลังกายทำ balanced scorecard สำหรับชีวิตตนเองตั้ง mindset ของตัวเองให้ให้ถูกแล้วเราก็ไม่เบียดเบียนใครนะครับทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีทั้งนั้นแหละครับแล้วก็รู้จักแบ่งปันสิ่งที่ดีๆนะครับวันนี้ก็เชิญทุกท่านออกกำลังกายนะครับวันนี้น้าแฟรงอยู่ที่สวนสุขภาพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์วันนี้คงจะวิ่งรอบในสวนเนี่ยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี อากาศร้อนนะครับพักผ่อนในสิ่งที่ร่มเย็นแล้วก็ทานน้ำเยอะๆออกกำลังกายกันนะครับตามสมควรที่เรามีนะครับวันนี้แนะนำต้นดอกปีบแค่นี้ครับสวัสดีครับ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านี่ครับช้าง เป็นสัตว์ใหญ่นะครับ ก็ ออกกำลังกายนะครับช้างก็เป็นสัตว์แข็งแรงแต่มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่ มีเขาเรียกว่าสัตว์ประเสริฐนะครับ เราสามารถมีสติปัญญาแล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไวแต่ว่าคิดเอาความคิดไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นพลังในการที่จะ รักษาโลกใบนี้นะครับเราต้องอยู่ร่วมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น มนุษย์เป็นคนเป็นสัตว์นะครับสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้วันอาทิตย์พบกันน้าแฟรงค์นะครับรายการ วันอาทิตย์ไม่คิดมากน้าแฟรงค์ชวนคุยนะครับก็อยากจะแบ่งปันท่านใดมีข้อคิดเห็นดีๆก็แนะนำมาในเพจของ Facebook ของน้าแฟรงค์หรือว่าจะเป็น YouTube หรือจะเป็น TikTok นะครับโลกของโซเชียลเราแบ่งปันสิ่งที่ดีๆวันนี้ภารกิจของน้าแฟรงค์ก็ คงออกกำลังกายหาน้ำเย็นๆแล้วก็ พักผ่อนเตรียมเสื้อผ้าพรุ่งนี้เราก็พร้อมที่จะลุยงานต่อไปนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะมี ไปซ้อมรับปริญญาของวพหกสองนะครับ ก็ช่วงบ่ายก็ทำภารกิจทำการทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีสุดนะครับเขาบอกทำงานทำบุญทำใจให้สบายสบายแค่นั้นเราก็จะมีความสุขนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ